ปลากัดป่า ป่าคมบาง
Sorry ass DJ.
โยครับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัด วันนี้บังเอียดจะพามาช้อนปลากัดที่ มันสุดยอดเพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่ามันมีหญ้าคมนี้ทุกคนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าบังเอียดจะบอกว่าทำยังไง ให้ปลาเราปาก ชัดเจนปากคมอะไรแบบนี้ทุกคนนะเพราะหลายคนทักกันเข้ามาถามเยอะ แต่ว่าวันนี้บังเอียดขออนุญาตมาจับที่นี่ก่อนเดี๋ยวบังเอียดก็จะเอาวันนั้นกลับไปด้วยนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนเลี้ยงปลากัด แล้วก็วันนี้บังเอียดก็ได้ เอ้ยมึงกิ๊ก ถ่ายเอาเห็นบังเอียดด้วยเห็นในนี้หมดเลย ไม่ใช่นี่เห็นบังเอียดด้วยเห็นนี่หมดเลย ขี้หัว FC ไปขึ้นหัวบังเอียดแล้วไปช้อนปลากัดกันไป วันนี้บังเอียดจะพาทุกคน ขึ้นหัว ว่าทุกคนจะได้ดูแบบเท่ๆบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม มึงฟิกดูที่เข้ากลางไหม เข้ากลางยัง
เข้าแล้ว
เข้าดีเลยใช่ไหม
ดี
โอเคแล้วสมมติว่ามึงเอียดแบบนี้ใช่ไหมเข้ากลางใช่ไหม ไม่พ้นแรงไม่ลงแรง
เข้าเข้า
ถ้าแบบนี้
ได้
วันนี้ปกตินะโอเคได้พี่นะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมมาทุกคน เรามาลุ้นกันเลยว่ามึงจะได้ไหมแต่ว่าดูจากร่องรอยแล้วมึงต้องลงเทือกมันเลย ก็ถ้ามึงเจอรักวอดก็ เดี๋ยวมึงเอาอันนี้ถอนหลบไปเลยนะทุกคนเพราะว่า มันหายากมากบ้านมึงไม่มี มันเป็นป่าเลยทุกคนป่านี่ทุกคน ที่ทุกคนไม่เคยรู้ เฮ้ยตากล้องเลยมึงเนี่ยเป็นตากล้องเอง เฮ้ยมันอาจจะมีตรงนี้ก็ได้ทุกคน เฮ้ยแต่ว่าไม่มีนะทุกคนเฮ้ย ไม่มีตากล้องเหรอ เอามึงพลิกเราถอนต้นนี้เราไปก่อนนะ มีไหม ไม่มีอะไรเลยนะ ใช้ได้เลยทุกคนไม่มีอะไรเลยตรงนี้ <coughs> เฮ้ยตรงนี้น่าจะมีตากล้องเคยเหลาตากล้อง ทำคนเดียวแหลงคนเดียวได้เจอช่วงนี้ เฮ้ยเจอแล้วตากล้องเจอแล้ว นี่ทุกคนมึงจะเจอแล้ว แป๊บนึงนะ นี่ทุกคนหวดประกาศ ตากล้อง มึงจะหวดประกาศแล้วนี่ ทุกคน นี่หวดประกาศอยู่นี้ เดี๋ยวมาจับดูนะว่ามีปลาไหม ตรงนี้ ตอนนี้เราไม่ได้ ยังไม่เจอปลานะ จอดแล้วก่อน เฮ้ยเจอแล้วทุกคนนี่ได้มาแล้วตัวหนึ่ง นี่ตากล้อง เงี้ยได้ปลากัดมาแล้วตัวหนึ่ง พบในโหวตเลยนะ เดี๋ยวเงี้ยใส่น้ำก่อนทุกคน ตากล้องใส่น้ำให้หน่อยดิ มีอะไร จริงเหรอเอาทำไมตรงนี้น้ำข้นเลยตากล้อง ตากล้องทำเปื่อยน้ำข้นอ่ะ ได้มาตัวนึงแล้วตากล้อง นี่ทุกคน
ตรงนู้นมี
นี่ทุกคนนี่ตากล้องจับในโหวตเลยเมื่อกี้ ได้มาตัวนึงตัวนี้ นี่ไหน ใช้ได้เลยทุกคนไป
ตรงนู้นมี
ไหน มีอะไรมีปิ้งเหรอ
ไปดู
มาหาต่อ ตรงนั้นเมื่อกี้ก็ตรงนั้นก็มีนะ ตรงนี้น่าจะมีนะตากล้องนะ เพราะตรงนี้ เหลี่ยมเหมือนกับมีโหวตนะทุกคน เหลี่ยมเนี้ย โอ้โห ฮะ ไม่มีเหรอ ได้ลูกมัน ตรงไหนตากล้องวะ จะดูแถวนี้ก่อน เพราะว่าเจอรักวด เทือกเพเบิดตากล้อง ดีตากล้องให้มันเหยียดลงมาดูดิ อ๋อตากล้องมึงเจอวด นี่ทุกคน นี่เจอวดอีกแล้วนี่ นี่ตากล้อง นี่วดปลากัดนี่ตากล้อง เห็นไหม แต่ปลากัดอยู่ในรูนี้ไหมวะ เดี๋ยวดูก่อน ตากล้อง โอ้ตากล้องเงยเจอแล้วแต่ว่า โอ้ย ตากล้อง เจอวดโอ้ยตากล้องเจอวะ เจอแล้วตากล้อง นี่ทุกคนตากล้อง ได้มาแล้วตัวเรา ปลากัดวอด ปลากัดวอดนะตัวไม่ใหญ่นะทุกคน นี่ ตอนนี้เราเจอมา2วอดนะเราได้ปลามา2ตัว ปลากัดวอดแต่ว่าวอดไม่ใหญ่ เพราะว่าไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ไซส์ที่ไม่ใหญ่ หรือว่าน่าจะหมดแล้วเงียนมาช้อนหมดแล้ว ตากล้องว่าไง ตากล้องว่าบังเอียดเอาหมดได้ใช่ไหม หมดแล้วจริงไง FC ถูกก็บังเอียดบุกทีเดียวนี่ หมดทุกรีเลยนี่ อันละ FC ไม่บอกบังเอียดเลย ว่าตรงไหนยังปลาไม่ยังปลา ถ้าบังเอียดไปตรงไหนตรงนั้นร้างโดดมาก ใช่ไหมตากล้อง แรงคนเดียว ตรงเนี้ย แถวนี้ยังไหม ไม่เจอนะทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาในป่าลึก โอเคเราเจอกับต้นในนี้ ป่าคมบางนะทุกคน ใครเล่นปลากัดก็จะรู้ว่าปลากัดป่าคมบางนี่ สุดยอดไปเลย เห็นไหม ไม่ได้ตรงนี้ โหลุกมากเลยข้างในนั้นทุกคน ไปเดี๋ยวบางอย่างขออนุญาตเก็บต้นนี้กลับไปอีกนะ ไม่ใช่ต้นนี้นะทุกคน มันต้องเป็นต้นนี้ นี่ทุกคนนี่ นี่ทุกคนมันต้องเป็นต้นนี้ โอ้โห ของแท้เลยทุกคน เซียนปากกาด นี่ทุกคน โอ้โห โอ้โหทุกแม่งออกซะด้วยทุกคน นี่ทุกคน เอาไปอีก คมบางทุกคนระวังมือนะ ทุกคนนี่ เคล็ดลับ ปลากัดเก่ง นี่ทุกคน ได้ไหมตากล้อง เคล็ดลับปลากัดเก่ง แล้วเราก็หาต่อได้เลยทุกคน มา ยังอย่าถือดีกว่าเนาะ อยู่บนหัวน้องๆอาจจะผิดพลาดไปแล้วเนี่ย ถือวางพึ่งนะ ไปทุกคน ถือกล้องดีกว่า มา อ๋อเจอวัวทุกคนนี่ นี่ทุกคนตากล้อง นี่เจอวัวปลากัด นี่ทุกคน นี่ทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง ตั้งของก่อน นี่ทุกคน ตากล้องนี่เจอวัวนี่ นี่ นี่ทุกคนตากล้อง วัวแล้วก็ปลากัดน่าจะอยู่ข้างล่าง ปลากัดน่าจะอยู่ตรงนี้ตากล้อง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอ ขออนุญาตล้วงก่อนนะ เราเจอแล้วทุกคนตากล้อง ตอนนี้ไม่เจอแต่ปลากัดแล้วนี่ ได้มาแล้วทุกคนนี่ปลากัดวอด นี่ทุกคน ได้มาแล้วปลากัดวอด นี่มันวิ่งไปนี้ทุกคน วิ่งไปนี้แล้ว มันวิ่งเก่งมากทุกคน มันวิ่งไปทางนี้ มันวิ่งเข้าไปนี้นะทุกคน เก่งมาก เรียบร้อยทุกคน มันวิ่งเข้ามาในนี้แล้ว นี่ทุกคนมันนี่มีวอดด้วยนะทุกคน แล้วก็หายไปในนี้แล้วทุกคน เรียบร้อย ตากล้อง มันวิ่งเข้ามาในนี้แล้วหายเลยตากล้อง พอทำมือเดียวมันทำยากนะทุกคน มันเอียด หายเลยทุกคนไม่เป็นไร เรียบร้อยทุกคนอุตส่าห์เจอแล้ว ทำวิ่งหายไปเลยเข้า หายเข้าป่าเลยทุกคน เรียบร้อยเลย ช่วยได้ด้วยนะตัวนั้นเมื่อกี้ อันนี้มีไหม เข้าไปดูดิ ทุกคน ไม่มี เกือบไปนะทุกคน ดูหน้ามันเห็นเลย ใต้นี้ทุกคน ใต้นี้ที่มันมาเจอบ่อย เดี๋ยวขอตั้งนี้ก่อนนะ เราขออนุญาตแกวกก่อนนะทุกคน แกวก ไม่มีไหม ไม่มี ไม่มีทุกคน ไม่มีอะไร แถวๆนี้ โอ้โห ตากล้อง ได้แล้วเลย ตอนนี้เราบุกเข้ามาลึกมาก ยังไม่เจอเลยนะตากล้อง รูลึกนี้นะหายากจริงๆ เราเจอไปหลายวอร์ดแหละที่จริงอ่ะ นี่ทุกคนตกไปกันนะ มันรกมาก แถวนี้ก็น่าจะมีทุกคน น้ำมันเริ่มลดนะ นี้ปลาก็ มันน้ำแห้งเร็วมากเดี๋ยวนี้ทุกคน เราต้องสังเกตให้ดี เราก็จะได้เจอกับวอด แต่ถ้าเราไม่สังเกตนี่อดเลยทุกคน นี่ เนี่ยก็พาทุกคนเข้ามาดู ข้างใน เผื่อจะเจอของดีทุกคน แต่ยังไม่เจอข้างในนี้เลย ตอนนี้เข้ามา โอ้ไงเจอวอดทุกคน มา เนี่ยเจอวอดเดี๋ยวจะให้ดู นี่ทุกคน แต่ก็ไงเจอวอด วอดปลากัด ทุกคนนี่ แต่ไม่แน่ใจว่าปลากัด นี่ทุกคนวอดปลากัด แล้วปลากัดอยู่ไหน อะไร ไหนปลากัดอยู่ไหน โอเคมา จับดูสิ เฮ้ย จับดูสิ เอ๊ะ โอ้ยไม่เจอ ทุกคน ปลากัดอยู่ไหนวะ มันไม่น่าจะไปไหนได้ทุกคน มันน่าจะอยู่ในนี้ ตอนนี้เรายังไม่ เจอแมงมุม ตรงนี้ไม่มีอะไร ตอนนี้เราไม่เจอปลากัด เราเจอวอดแต่เราไม่เจอปลากัด เหมือนกับว่า มันหายไปไหน ตากล้อง ไม่เจอตัว ศูนย์สวย เจอแต่วอดไม่เจอตัวสวยตากล้อง เรียบร้อยเลยตากล้องเหรอ จะเข้ามาในที่ลับ เจอวอดแต่ไม่เจอตัวเยี่ยมมาก สวยเลย ตากล้องก็เรียกมาหยุด มาทุกคนเราตักดูดิ ตักดูดิว่าจะได้ไหม ไม่ได้ทุกคน โอเค ปลากัดป่า ป่าคมบาง ฝากกดไลค์กดแชร์และไปเลยคลิปอื่นต่อยังเป็นแบบเปลี่ยนน้ำเปื้อนสวย